ครับความสุขวันหยุด ครับผม ความสุขใครไม่รู้แต่ความสุขผมได้อยู่กับต้นไม้ มีผลผลิตกินนะครับเนี่ยฝรั่งกิมจูกำลังห่อ ห่อกันแสงนะครับเนาะ เอากระดาษเศษที่ บ่ได้ใส่แล้วที่ก็จะไปขายทิ้งนะครับ เอากลับมาใส่งานนะครับ ห่อกองแสงตัวนี้ห่อไปสองลูกนะครับ ฝรั่งกิมจูครับ นะครับ อ๋อ ต้นหนึ่งก็น่าจะ ได้อยู่ประมาณสัก ร้อยลูกนะครับ อ๋อ นี่แล้วนะครับมีหอยพอแล้วเดี๋ยวหากระดาษเศษมาใส่ใหม่ นะครับ ห่อถ้าห่อผิวก็จะสวยนะครับ ขายไปแล้วสามร้อยลูกครับ ลูกละสี่บาท นะครับ โอ้นี่ช่ำ ไว้ช่ำกิ่งนะครับ ลืม นะครับ ลืม เดี๋ยวช่ำต้นอื่นแทน นะครับ ตอนกิ่งผมขยายเอาเองครับ นี่กำลังช่ำไว้นะครับ ขยายไปแปดต้นตัวนี้ล่อ นะครับซื้อมา สามต้นขยายเอานะครับ ตัวนี้ ขยายตัวนี้พัน นี่นะครับ ผิวจะเหลืองสวยแบบนี้ นะครับ ถ้าห่อห่อมันก็จะสวยแต่บ่ห่อมันก็จะ แดงเดี๋ยวจะให้เบิ้งไอ้ต้นตัวบ่ห่อนะครับ ผิวมันก็จะ เดี๋ยวนะครับ ผิวมันจะออกแดงๆแบบนี้ นะครับ นี่ถ้าห่อบ่ห่อมันจะเป็นแนวนี้ครับ ถุงมันกันบ่ได้ถุงกันได้แต่แมลงวันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ผิวจะบ่สวยนะครับ จะขายบ่ค่อยได้ราคานะครับ ตั้งใจจะขยายให้ได้จัก ห้าสิบต้นนะครับ ห้าสิบต้นถึงร้อยต้น คิดเอาง่ายๆนะครับ ลูกละ สี่บาท นะครับ ลูกหนึ่งออกปีหนึ่ง ร้อยลูกนะครับ หรือมากกว่านั้น นะครับ คิดง่ายๆเนาะพอได้ค่าน้ำมันไปเฮ็ดงานนะครับ นี่ครับ ครับผมความสุขส่วนตัวครับสวัสดีครับ